สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCT PODCAST กับดิฉันเกศินี สุวรรณชีวศิรินะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวในไต้หวันกันบ้างค่ะ ซึ่งหลายคนก็มักจะพุ่งเป้าไปที่เรื่องยอดคนเจ็บคนตายอาคารบ้านเรือนถล่มกี่หลังนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะประเด็นกันในเรื่อง โรงงานผลิตชิปของไต้หวันว่ามันจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน เพราะเป็นที่รู้กันนะคะว่าไต้หวันตอนนี้มีสถานภาพเป็นเหมือนศูนย์กลางผลิตชิปป้อนสู่ตลาดโลก เรื่องนี้น่าสนใจเลยทีเดียว ต้องยอมรับกันนิดนึงนะคะว่าบริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing หรือ TSMC แห่งนี้นะคะ ผลิตชิปป้อนให้กับ Apple Nvidia และก็บริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆ เหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทางบริษัทนี้ออกมาแถลงการบอกว่าระบบความปลอดภัยของบริษัทยังทำงานได้ตามปกติ เพื่อรับประกันความปลอดภัยของบุคลากร แต่มีบางสายงานต้องถูกอพยพตามขั้นตอนของบริษัท เพราะการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเขาก็จะเอามาทำเป็นแผ่นซิลิคอน และหลังจากนั้นแผ่นซิลิคอนก็จะเอามาทำเป็นชิปนะคะ ซึ่งชิปเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแผ่นเล็กๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะมาใช้กับทั้งมือถือก็ได้ คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่น หน้าที่ของมันหลักๆก็คือเหมือนเป็นมันสมองให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นๆ ถ้าขาดเจ้านี้ไปนะคะ มือถือเราจะใช้ไม่ได้ คอมพิวเตอร์เราจะใช้ไม่ได้เลยทีเดียว ชิ้นเล็กบาง แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ และตอนนี้บริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing หรือ TSMC เป็นผู้ผลิตเจ้าใหญ่อยู่ TSMC บอกว่าบริษัทผลิตแผ่นซิลิคอนขนาด 12 นิ้วได้กว่า 16 ล้านชิ้นในปีที่แล้วปี 2023 นะคะ ที่โรงงาน 4 แห่ง หรือเรียกย่อๆว่า Fab ในไต้หวัน แล้วก็ยังผลิตชิปขนาดเล็กกว่านี้ที่โรงงานอื่นๆ อีกหลายแห่ง เชื่อไหมคะว่าลูกค้าของบริษัทมีมากถึง 528 รายทั่วโลกเลย ฟังดูแล้วตกใจมากๆนะคะว่าโห บริษัทแห่งนี้มีลูกค้ามากถึง 528 รายทั่วโลก ซึ่งจริงๆแล้วแต่ถ้าคิดกันดีๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่น่าประหลาดใจ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์ต่างๆ นานา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นานา เป็นที่นิยมใช้กันทุกเพศทุกวัยทั่วโลกแล้วในเวลานี้เนาะอย่างบางคนเนี่ยก็มีโทรศัพท์มือถือ 2-3 เครื่องด้วยซ้ำยังไม่นับรวม iPad โน้ตบุ๊กอะไรเยอะแยะไปหมด แต่จุดอ่อนของโรงงานผลิตแผ่นซิลิคอนแห่งนี้ก็คือว่า เนื่องจากชิปหรือว่าแผ่นซิลิคอนที่ผลิตออกมาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนแผ่นๆบางๆถ้าอุปมาเนี่ยมันจะเหมือนกับแผ่นเวเฟอร์คงเคยกินเนอะหรือว่าแครกเกอร์ก็ได้ซึ่งเป็นขนมปังกรอบของฝรั่งมันจะบางๆอย่างนั้นซึ่งไอ้แผ่นอย่างนั้นเนี่ย โดนอะไรสั่นสะเทือนเข้าไปนิดนึงมันแตกหักง่ายมากเลย ด้วยเหตุนี้ค่ะจุดอ่อนของโรงงานผลิตแผ่นซิลิคอนนี้ก็คือไม่สามารถทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อยก็ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้แผ่นเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหมดแตกหักได้และแผ่นหนึ่งเนี่ยกว่าจะผลิตขึ้นมาเนี่ยมันนานมากนะมันต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันคือระบบมันสมองของมือถือของเครื่องคอมพิวเตอร์ดังนั้นเห็นแผ่นบางๆเล็กๆอย่างนี้แต่กว่าจะผลิตขึ้นมาได้ใช้เทคโนโลยีทางวิศวกรรมค่อนข้างสูงนะคะแล้วถ้ามันมาแตกหักเสียหายไปหมดจากแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายได้เนาะ แหล่งข่าวของ TSMC บอกกับ Nikkei Asia อย่างนี้ค่ะบอกว่าแผ่นดินไหวที่ไต้หวันครั้งนี้เนี่ยมันทำให้แผ่นซิลิคอนบางแผ่นของบริษัทแตกหักไปแล้วนะคะแล้วก็พนักงานเตรียมถูกเรียกให้มาเข้าเวรในช่วงวันหยุดเพื่อเร่งการผลิตชดเชยกับความเสียหายด้วย ซึ่งที่ผ่านมาต้องขอบอกว่าทางบริษัทแห่งนี้เขาก็พยายามจะปิดจุดอ่อนของเขาแล้วนะเพราะเขารู้ว่าจุดอ่อนของเขาก็คือว่า เขาไปตั้งอยู่ในไต้หวันเนี่ยไต้หวันเกิดแผ่นดินไหวบ่อย และแรงสั่นสะเทือนแค่นิดเดียวเนี่ยมันจะทำให้แผ่นซิลิคอนของเขาได้รับความเสียหายมากที่ผ่านมาเขาก็เลยลงทุนพยายามจะจำกัดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุด เขาบอกว่าในกรณีที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวหรือเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นมาเนี่ยเขามีหลักการอยู่3อย่างที่ต้องทำให้สำเร็จก็คือผู้บาดเจ็บล้มตายต้องเป็นศูนย์ภาคการผลิตต้องฟื้นตัวเร็วที่สุดและส่งผลกระทบกับลูกค้าน้อยที่สุดด้วย แต่ที่ผ่านมาบรรดาผู้นำสหรัฐเอเชียและยุโรปก็เป็นห่วงกันมากๆเลยนะคะที่ TSMC ของไต้หวันเนี่ย ก็ยังคงรับบทนำเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์พวกชิปแผ่นซิลิคอนอะไรแบบนี้เป็นศูนย์กลางของโลกอยู่โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีมานี้ต้องขอบอกว่าความต้องการชิปหรือว่าแผ่นซิลิคอนมีเข้ามาเยอะมากเพราะว่ามือถือเป็นที่นิยม iPad อะไรต่างๆนานาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายเป็นที่นิยม นะคะ ตอนนี้ทั่วโลกก็เลยเป็นห่วงอยู่ค่ะบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าวันหนึ่งไต้หวันมันเกิดขัดแย้งทางการทหารกับจีนขึ้นมาเนี่ย ภาคการผลิตชิปของบริษัทนี้อาจจะทำไม่ได้แล้วก็ได้นะ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจะเป็นยังไงจะทำยังไงกันต่อ ส่วนประเด็นแผ่นดินไหวพวกเขาก็เป็นห่วงกันเหมือนกันเพราะว่าไต้หวันเนี่ยก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวค่อนข้างบ่อยใช่ไหมคะแต่พวกเขาก็ยังยกให้ประเด็นแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นความเสี่ยงลำดับที่2 นักวิเคราะห์จาก Credit Suisse เขาเคยพบแล้วนะคะเคยวิจัยออกมาแล้วบอกว่าถ้าภาคการผลิตชิปของไต้หวันปิดตัวลงมันจะกระทบกับภาคการผลิตอื่นๆตามมาเป็นวงกว้างทีเดียว ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโลกก็เคยได้รับบทเรียนจากเหตุการณ์ทำนองนี้มาแล้วนะ เพราะว่าตอนที่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อปี 1999 ที่ไต้หวันนะคะก็ทำให้ภาคการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ได้รับผลกระทบคือในยุคนั้นเนี่ยที่เขานิยมฮอตฮิตกันก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC คงจำกันได้เนอะในปี 1999 ตอนนั้นมือถือยังไม่ค่อยนิยมอะไรเท่าไหร่มากมายคืออาจจะต้องเป็นคนมีเงินมีรายได้ถึงจะมีมือถือแล้วมันยังเป็นเข้าใจว่ายังเป็นมือถือแบบปุ่มกดแบบทัชสกรีนยังไม่มีใช่ไหมคะยุคนั้น 1999 แต่ว่าถึงจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ PC เนี่ยมันก็ยังต้องมีแผงวงจรอะไรอีกเยอะแยะเลย และตั้งแต่ในยุคนั้นแล้วนะที่ไต้หวันเนี่ยเขาก็ผลิตแผงวงจรป้อนเข้าสู่คอมพิวเตอร์โลกเยอะแยะมากมาย และปรากฏว่าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อปี 1999 ก็ทำให้แผงวงจรมีราคาแพงขึ้นมาเลยทีเดียวเพราะว่าเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยมันไปทำให้ภาคการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ได้รับผลกระทบพอแผงวงจรแพงขึ้นมาในครั้งนั้นก็สั่นสะเทือนไปทั่วอุตสาหกรรมเครื่องคอมพิวเตอร์ PC เลยทีเดียว นับจากนั้นก็เลยมีเสียงเรียกร้องบอกว่าเฮ้ย อย่าไปพึ่งพาไต้หวันมากเกินไปนะในภาคสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เพราะถ้าเกิดแผ่นดินไหวอะไรขึ้นมาเนี่ย แล้วสินค้าเหล่านี้มันได้รับผลกระทบหรือได้รับความเสียหายมันก็จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นมาคือแผงวงจรอะไรมันมีราคาแพงขึ้นแล้วเครื่องคอมพิวเตอร์ได้รับผลกระทบทำให้ภาคการผลิตมันหยุดชะงักทันทีแต่จนถึงบัดนี้ผ่านมาจาก 1999 มาถึง 2024 เนาะก็ปรากฏว่าไต้หวันก็ยังรับบทนำในการผลิตบรรดาพวกชิปแผ่นซิลิคอนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันยังใช้กับมือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยังรับบทนำอยู่เหมือนเดิมแต่ทาง TSMC บริษัทของไต้หวันแห่งนี้เขาก็ฉลาดนะคะเขาบอกว่าเขาเตรียมจะไปลงทุนละ เขารู้ว่าไต้หวันเนี่ยแผ่นดินไหวบ่อยเขาก็เลยเตรียมจะไปลงทุนสร้างโรงงานผลิตชิปแห่งใหม่ในประเทศสหรัฐเยอรมนีและก็ญี่ปุ่น ซึ่งทางสหรัฐตอนนี้เนี่ยเขาออกกฎหมายมาด้วยนะใช้ชื่อว่า US Chip Act ต้องการให้อุตสาหกรรมชิปในสหรัฐเฟื่องฟูขึ้นเดิมที TSMC มีแผนจะเปิดโรงงานในแอริโซนาประเทศสหรัฐในปีนี้ด้วยนะคะ 2024 แต่ถูกเลื่อนออกไปอย่างน้อย 1 ปีค่ะ บริษัทเขาอ้างว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่า แรงงานในสหรัฐยังขาดความเชี่ยวชาญในการติดตั้งอุปกรณ์ซับซ้อนบางอย่าง ฟังแล้วงงไหมเฮ้ยสหรัฐเขาเป็นเจ้าโลกนะเขาเป็นมหาอำนาจนะทำไมบริษัทนี้เขาถึงมาอ้างว่าแรงงานอเมริกันเขาขาดความเชี่ยวชาญในการติดตั้งอุปกรณ์ซับซ้อนบางอย่างล่ะเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้สันนิษฐานกันว่าเนื่องจากสหรัฐเขาเป็นเจ้าโลกเป็นมหาอำนาจมานานใช่ไหมคือเงินเขาเยอะมากดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินหลักของโลกและหลายคนก็รู้ดีว่าถ้าปล่อยให้ประเทศไหนประเทศหนึ่งก็ตามมีโรงงานเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ด้วยเหตุนี้ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยากให้มีโรงงานในบ้านเขาหรอกค่ะเขาก็จะไล่พวกโรงงานเหล่านั้นอะไปตั้งในประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายแหละเอ้ามีโรงงานเยอะอากาศมันก็ไม่ดีมลพิษทางอากาศก็เยอะดังนั้นไม่ต้องมาตั้งบ้านฉันหรอกก็ไปตั้งในประเทศกำลังพัฒนาเอาก็แล้วกันนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็มีจีนก็มลพิษทางอากาศก็แย่ไปแล้วหนนึงเพราะโรงงานเยอะมากอินเดียก็โรงงานเยอะเวียดนามก็โรงงานเยอะแต่ในขณะที่สหรัฐเองเนี่ยเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจเขาดีมาตลอดเพราะเขาพิมพ์เงินได้เองไงดังนั้นเขาไม่มีความจำเป็นอะไรมากมายขนาดนั้นเลยที่จะต้องมีโรงงานในประเทศเยอะแยะขนาดนั้น แล้วคนอเมริกันส่วนใหญ่เขาก็ทำงานเขาก็ไม่ได้เป็นแรงงานในโรงงานเขาก็ทำงานอย่างอื่นมีงานอย่างอื่นรองรับมากมายนะคะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางบริษัทไต้หวันแห่งนี้บอกว่าเฮ้ยแผนที่จะเปิดโรงงานในแอริโซนาประเทศสหรัฐเลื่อนไปก่อนอย่างน้อย1 ปีละกันเพราะว่าแรงงานอเมริกันขาดความเชี่ยวชาญในการติดตั้งอุปกรณ์ซับซ้อนบางอย่างก็เพราะที่ผ่านมาเขาไม่ได้รับการฝึกให้เข้าโรงงานไงคะเนาะอันนี้ก็คงพอเข้าใจกันได้ส่วนโรงงานแห่งที่2ที่จะสร้างในสหรัฐก็ถูกเลื่อนเหมือนกันค่ะเพราะว่าการเจรจาต่อรองระหว่างรัฐบาลสหรัฐ กับ TSMC ยังติดขัดอยู่ในบางประเด็นโดยเฉพาะเรื่องการอุดหนุนสินค้า แล้วก็เขาบอกว่าแต่ในภาคการผลิตในญี่ปุ่นกลับเป็นไปอย่างรวดเร็วขึ้นนะซึ่ง TSMC บอกว่าก็เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเต็มไปด้วยแรงงานมีทักษะส่วนภาครัฐก็เจรจาด้วยง่าย นะคะอันนี้เราก็เอามาฝากกันเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเกิดเหตุแผ่นดินไหวเราก็มักจะพุ่งเป้าไปที่คนเจ็บกี่คนคนตายกี่คนบ้านเรือนถล่มเสียหายกี่แห่งแต่จริงๆแล้วแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งเนี่ยมันส่งผลกระทบไปได้กว้างกว่านั้นโดยเฉพาะประเทศหรือว่าบางพื้นที่ที่เขามีอุตสาหกรรมบางอย่างที่เป็นศูนย์กลางของโลกอยู่อย่างที่ไต้หวันแห่งนี้แหละซึ่งเป็นศูนย์กลางผลิตชิปและชิปเนี่ยมันบางๆเท่านั้นเองนะคะแผ่นดินไหวมาครั้งหนึ่งมันก็สร้างความเสียหายไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว วันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะกลับมาพบกับ IMCT PODCAST กันได้ใหม่กับดิฉันเกศินี สุวรรณชีวศิริวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ